คนใดที่เป็นประสบความสำเร็จแล้วนะครับสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วมีรายได้จาก YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ดีใจด้วยเพิ่นนะครับ กว่าจะผ่านไปถึงจุดนั้นได้ก็บ่ธรรมดานะครับคนที่เนี่ย YouTube เนี่ย ใครบ่เคยเนี่ยก็บ่ฮู้เนาะจะลำบากเหมือนกันครับต้องใช้ความอดทน สละเวลา ต้องขยันนะครับ คนเฮามันก็ขี้คร้านขี้เกียจเหมือนกันหมดนะครับแต่ก็ต้องอดทนต้องฝืนเนี่ยนะครับ บางครั้งก็เหนื่อยบางครั้งก็ล้านะครับ คิดแต่เนี่ยเมนูหยังให้ท่านผู้ชมรับชมเพื่อท่านผู้ชมจะได้ชอบนะครับ บอกบ่ถูกเนาะบ่จากอธิบายนะครับแต่มันก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าต้องใช้ความอดทนหนักเลยครับ คนไหนที่เปิ่นมีรายได้แรกอะแสดงว่าสุดยอดครับ พูดง่ายๆว่า จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะ สร้างรายได้หารายได้ครับ YouTube นี่ มันจะเรื่องธรรมดานะครับ มันมีฟุกนะครับมันมีฟุกมันมีเส้นมันมีสายนะครับใช้ฝีมือกันล้วนๆนะครับ
อยากไปค่ะอยากไปหาครู ครูหมอ ครูหา ใช่
คนใดที่เป็น มีรายได้จาก YouTube เรียบร้อยนี่แสดงว่าเป็นสุดยอดครับ
ก็เด้อ
กลับมาเล่าสู่ฟังนะครับ บางคนก็จะว่าเนยแล้วจะยากอย่างกับมันกับใจนะครับอู้กันเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าขั้นตอนมันเป็นจะอี้นะครับ งานทุกอย่างอาชีพทุกอาชีพบ่ว่าเขายากอย่างมันก็เนยเหมือนกันหมดนะครับ ก็ลำบากเหมือนกันแต่เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ
ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับยันต์ชาแนลครับครับยันต์ชาแนลวันนี้ป้าท่านผู้ชมมากินนึ่งป่าครับนึ่งป่าแล้วก็มีตับน้ำพริกห้านะครับ ตำพริกห้าใส่จิ้นหมูด้วยนะครับ มีหน่อไม้หางนะครับครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับ แซ่บนัวแซ่บนัว ข้าวห่อนๆแล้วครับ
อีตัง
มาครับมาครับ กินข้าวงายด้วยกัน
โอ้ยพอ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 
น้ำพริกปลาห้า ยันต์ชาแนลบ่ได้ลงคลิป2วันนะครับพอดีช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยนะครับ ส่วนมาไพเดอร์ครับ ได้กระจวยติดตามยันต์ชาแนลอยู่เด้อ ไปละไปขวางกันเด้อครับ
น้องขี้แตก โอ้ยปากคอ
ปลานิลนึ่งครับ ซื้อผักบุ้งมาไว้หั่นว่าจะแกงยังไม่มีป่านะครับ ถ้าแกงผักบุ้งกับยำหน่อไม้นะครับแมลงนั่นนะ น้ำพริกปลาร้า ปลานิลเนื้อขาวๆ เลยครับ มาจ้ำกับน้ำพริกครับ นี่ครับ กำใหญ่ๆ กินกับหน่อไม้ ป้า เตื้อแดดออกละ สุดยอดเลย กึ๊ดยากจะฮ้อนเนาะ หวานนะ
แล้วก็ซอยข้าวบอก
นี่ครับ นี่พุงป๋า พุงป๋านิลครับ หวานมันครับ
ตกหมดเลยจ้ะ มาเลยแม่ เอา อ๋อ ไม่ใช่ มันเป็นจากข้างในอ๋อสองจุด
งัด มามีค่ะ มามีค่ะ
เอามาจากไหนเลย
ช่องยันชาแนลก็เป็นช่องกำลังสร้างขึ้นมานะครับ ยังแบบมีรายได้อย่างเดียวนะครับ กับข้าวกับปลาก็จะเป็นกับข้าวแบบธรรมดาแบบเรียบๆง่ายๆกับข้าวพื้นเมืองเขานะครับกับข้าวบ้านๆเนาะ สามารถไปซื้อของอย่างที่แปลงๆมาเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้พอได้แต่เนาะเดี๋ยวรอ ได้ตังค์กับโฆษณาหรือมีรายได้ก่อนนะครับ ก็จะ พัฒนาขึ้นมานะครับ อาหารก็จะได้ แปลกแหวกแนวขึ้นไปผ่องเนาะครับ พูดยังไงว่างบยังมานักเลยนะครับ ถ้าอยากให้ยันชาแนล ได้เนี่ยกับเข้าที่ มีราคาหรือว่า แปลกๆขึ้นมาหน่อยนะครับช่วยสนับสนุนยันชาแนลด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับมียอดคนดูนักๆหลายๆนะครับจะได้ตั้งกับโฆษณามาลงทุนของนะครับตอนนี้งบน้อยอยู่นะครับ มาด้วยครับ แล้วคนดูนักๆหลายๆไม่คนมีตังโฆษณานักๆอาจจะมีเงินลงทุนไปซื้อปู阿拉斯ก้ามากินก็เปิดห้องเนาะ แต่นะทุเรียนยังไม่กล้าซื้อเลยนะครับเดี๋ยวนี้โล150โล160เลย กำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับ ไปพอกันนักๆหลายๆเด้อ ชอบมาปะโควิดไปไงเลย กินปลาก็ต้องระวังก้างด้วยนะครับ ปลานิลหนึ่งมันมีก้างฝอยกับ ถ้าหล่ำตากับ ปักได้เหมือนกันนะครับ ปักคอปักเหงือกนะครับ
ไปเลยแล้ว หมู อร่อย
น้องฟัน น้องฟัน ลูกหลาน
จริงๆนะครับไม่อยาก เอาแอบเอาทำมาของเล่น
ง่ายเลยตามเธอ
นะของเล่นนี่เหรอ
ตอนนี้กับผ่านกด YouTube แล้วนะครับมีโฆษณาเข้าละ แต่ <coughs> เพิ่นมีกฎผมยังว่าต้อง สะสม รายได้ให้ครบ10เหรียญกันนะครับ10เหรียญสหรัฐนะครับ10เหรียญสหรัฐถึงจะ เพิ่นจะส่งพินนะครับพิน
น้ำอร่อยจริงๆน้ำมือ
มาให้เขากรอกข้อมูลเพื่อยืนยัน บัญชีธนาคารอย่าง พวกนี้นะครับ พอกรอกเสร็จก็จะ มีรายได้นะครับ
กินบ้างกินบ้าง
ถึงจะ ได้10เหรียญสหรัฐแล้วก็ ยังไม่ได้ตังค์เลยนะครับก็ต้องสะสมเพิ่มไปต่ออยู่ ถ้าสะสมเพิ่มเพื่อถึง100เหรียญสหรัฐเหมือนกันครับ ถ้าครบ100เหรียญตังค์จะโอนเข้าบัญชีที่เขา ส่งไปให้ทาง Google นะครับ ยังระยะทางยังห่างไกลครับ
คนใดที่เป็นประสบความสำเร็จแล้วนะครับสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วมีรายได้จาก YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ดีใจด้วยเปิ้นนะครับ ก็จะผ่านไปถึงจุดนั้นได้ก็บ่ธรรมดานะครับคนที่เนี่ย YouTube เนี่ย ใครบ่เคยเนี่ยก็บ่ฮู้เนาะจะลำบากเหมือนกันครับต้องใช้ความอดทน สละเวลา ต้องขยันนะครับ คนเฮามันก็ขี้คร้านขี้เกียจเหมือนกันหมดนะครับแต่ก็ต้องอดทนต้องฝืนเนี่ยนะครับ บางครั้งก็เหนื่อยบางครั้งก็ล้านะครับ คิดแต่เนี่ยเมนูหยังให้ท่านผู้ชมรับชมเพื่อท่านผู้ชมจะได้ชอบนะครับ บอกบ่ถูกเนาะมาจากอธิบายนะครับแต่มันก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าต้องใช้ความอดทนหนักเลยครับ อะไรที่เปิดมีรายได้แรกอะแสดงว่าสุดยอดครับ พูดง่ายๆว่า จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะ สร้างรายได้หารายได้ครับ YouTube นี่ มันจะเรื่องธรรมดานะครับ
กินแล้วเลย
มันมีฟุกนะครับมันมีฟุกมันมีเส้นมันมีสายนะครับใช้ฝีมือกันล้วนๆนะครับ
อยากไปค่ะอยากไปหาครู พ่อหมอ
แม่บอก
พ่อหา ใช่
คนใดที่เป็น มีรายได้จาก YouTube เรียบร้อยนี่แสดงว่าเป็นสุดยอดครับ
ก็เด้อ
กลับมาเล่าสู่ฟังนะครับ บางคนก็จะว่าเหนื่อยแล้วจะยากหยังก็มันก็บ่ใจนะครับอู้กันเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าขั้นตอนมันเป็นจะอี้นะครับ งานทุกอย่างอาชีพทุกอาชีพบ่ว่าเฮายากหยังมันก็เหนื่อยเหมือนกันหมดนะครับ ก็ลำบากเหมือนกัน แต่เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ อู้หลายอู้หลายอิ่มแล้วครับ
ผู้ชายมา แล้วครับผู้ชาย แล้ว สบายนะ เยี่ยม
ก้างครับต้องระวังก้าง เออปลานิ้นหวาน หวานมันครับ ราดน้ำจิ้มสามรสเนี่ยมาปอกับน้ำพริกห้าอย่างสุดยอดครับ
ขอเล่นตุ๊กแกหน่อยครับ เล่นเกมหน่อย
ยันต์ชาแนลก็เปิดช่องมาประมาณปีปลายแล้วครับ ลองทดสอบความสามารถตัวเก่าพอนะครับ แต่ยากไปยากมาก็ต้องผ่านกฎนะครับผ่านกฎ YouTube มันโฆษณาเข้าละ แต่ก็ต้องสะสมรายได้ไปก่อนนะครับเข้าครบ10เหรียญ สหรัฐครบ10เหรียญแล้วก็ต้องสะสมต่อ เมื่อครบ100เหรียญสหรัฐนะโอ้ ผมยาวไกลครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เนี่ยกับข้าวธรรมดาเรียบๆง่ายๆไปก่อนนะครับยังมีงบหนักไปลงทุนนั่นนะครับ กินไปเต้ยอู้กันไปเต้ยนะครับ แต่เหมือนเราบ่ฮู้จัก วงการ YouTube เดือนเนาะเราบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับเป็นการสร้างรายได้เป็นการหารายได้ของเพิ่นเนาะ เขาบ่ฮู้เขาก็ พอเพิ่นเขาก็ว่าเขาเพิ่นเนาะ
ว่ากิ๋นหยังก็มาโพสต์ กิ๋นหยังก็มาแชร์เนาะ อย่างนิดอย่างน้อยก็มาโพสต์มาแชร์ เมื่อมาฮู้นี่แต่เป๋นอาชีพของเปิ้นนะครับ เป๋นแหมนึ่งอาชีพนะครับ ก็แต่เหมือนยูทูบนี่มันยังบ่ค่อยแพร่หลายเลยนะครับ เฮาบ่ฮู้นะครับ เต้าบ่าเดี่ยวมาเข้าตั๋วเก่าหมด กิ๋นหยังก็ถ่ายหมดครับ อันนั้นเนี่ยนี่ก็จะฮู้จะถ่ายวิดีโอนะครับ กิ๋นข้าวก็จะฮู้ถ่ายวิดีโอ ว่าหื้อเปิ้นก็เหมือน เดี๋ยวเข้าตั๋วเก่าหมดครับ <coughs> เดี๋ยวกิ๋นหยังก็ฮู้ถ่ายวิดีโออย่างเดียว
ว้าว
โอ้ย สุดยอด อิ่มแน่นจ๊ดครับ ครับผม สำหรับคลิปป๋านึ่งกับน้ำพริกฮ้านะครับ ก็อิ่มเรียบร้อยครับ แน่นจ๊ดครับ เดี๋ยวปะกั๋นคลิปเมนูต่อไปนะครับ บ่ฮู้จะยำหน่อ หรือว่าจะแก๋งผักบุ้งใส่ป๋า หรือว่าจะเป๋นเมนูอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวติดต๋ามกั๋นต่อไปนะครับ ขอบคุณตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยันต์ชาแนลครับ จะใดก็จ้วยสนับสนุนผ่อกั๋นไปเมินๆ นานๆ เด้อครับ บ่ดีฝังก๋ายฝังเบียร์ บ่ดีละ บ่ดีขว้างแต่เด้อครับ สนับสนุนหื้อไปเถิงฝั่งฝันนะครับ ก็มีรายได้นะครับ ครับผม ขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ